สำนักข่าว The Wall Street Journal ของสหรัฐรายงานนะคะว่าทีมถ่ายโอนอำนาจของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังร่างคำสั่งฝ่ายบริหาร เพื่อจัดตั้งคณะกรรมการที่ประกอบไปด้วยอดีตนายทหารทั้งระดับสัญญาบัตรและชั้นประทวนของกองทัพสหรัฐ ในร่างคำกล่าวนี้ค่ะหน้าที่หลักของคณะกรรมการชุดนี้ คือการพิจารณาคุณสมบัติของนายทหารระดับสูงที่ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ทางด้านความเป็นผู้นำความพร้อมเชิงยุทธศาสตร์และความมุ่งมั่นเพื่อความเป็นเลิศทางทหาร โดยคณะกรรมการจะสรุปความคิดเห็นส่งให้กับประธานาธิบดีและนายทหารที่ถูกลงความเห็นว่าไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้จะถูกปลดภายใน 30 วันแต่ยังต้องครองชั้นยศเท่าเดิมนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะยังไม่มีการวางหลักเกณฑ์ที่จะใช้สำหรับการประเมินแต่ถ้าหากว่าแผนการนี้ได้รับการอนุมัติจากทรัมป์จะทำให้การปลดนายทหารระดับนายพลเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดจะมีอำนาจปลดนายทหารใดก็ได้แต่ว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแบบนี้จะเป็นการหลีกเลี่ยงระบบโยกย้ายตามปกติของกระทรวงกลาโหมซึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณค่ะว่าทรัมป์ต้องการปลดนายทหารระดับนายพลครั้งใหญ่เลยทีเดียวที่ผ่านมาทรัมป์ประกาศนะคะว่าหากมีโอกาสกลับมาเป็นผู้นำสหรัฐอีกครั้งจะปลดนายทหารหลายนายที่สนับสนุนความหลากหลายและความเท่าเทียมในกองทัพ โดยหนึ่งในทหารนะคะที่คาดว่าจะตกเป็นเป้าหมายของทรัมป์คือประธานคณะเสนาธิการร่วมผู้
And
บัญชาการเหล่าทัพสหรัฐพล
we said that we
เอกชาลส์คิว
be able to do that eventually.
บราวน์จูเนียร์
Once this conflict is over and
ค่ะ ที่พยายามจะผลักดันเรื่องนี้มาโดย
we're in a better place, then I
ตลอด อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญทางการเมืองของสหรัฐเมื่อวานนี้คือการตัดสินใจเลื่อนการประกาศบทลงโทษต่อทรัมป์ในความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงิน 130,000 ดอลลาร์หรือกว่า 4 ล้านบาทให้กับ Stormy Daniels ดาราหนังผู้ใหญ่นะคะเพื่อปิดบังความสัมพันธ์ก่อนจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2016 โดยเดิมทีนั้นผู้พิพากษาฮวน เอ็ม เมอร์ชานค่ะแห่งศาลนิวยอร์กมีการกำหนดประกาศบทลงโทษเมื่อวานนี้นะคะแต่ปรากฏว่ามีการแจ้งต่อทีมทนายของทรัมป์ค่ะว่าการตัดสินโทษนั้นจะถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ซึ่งอัยการก็เห็นพ้องในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ